กลับมาอีกรอบแล้วนะฮะ อยากจะ อุตส่าห์กำลังดูพ่อครัวกำลังทำกับข้าวเลย เดี๋ยวก่อน ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเขากดมาใหม่
เมื่อกี้คือพักเบรกโฆษณานะครับผมทุกคนเรากลับมากันอีกแล้วนะฮะ สัญญาณมันตัดไปเฉยๆเลยอ่ะ
พ่อครัวกำลังได้ที่เลย
พ่อครัวกำลังได้ที่เลย มาละ
เข้ารายการ
เราเข้าช่วงเบรกสองนะครับผม เมื่อกี้เบรกแรกตัดเข้าโฆษณาครับ โถหลุดจริงๆ จะร้องไห้
เออรอบนี้ชัดแล้วนะ
ชัดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
โอ้
ชัดแล้ว เมื่อกี้สัญญาณไม่ดีอะทำไมมันสัญญาณมันหายอะ โทษใครได้บ้างเนี่ย พี่นิวทำไมหนูกดไปแล้วนะ ส่งไปแล้วครับพี่นิว เอ๋
เออ
คุยอย่างโทรศัพท์ได้ไหม
กดกลับไปแล้วยัง
กดไปแล้วครับ มันไม่ไปอ่ะ
มันค้างวะ
มันไม่ค้างครับ แต่ว่า มาแล้ว
มาละ
อ้าว
เย
โทร้ศัพท์เข้าเหรอครับ
เปล่าครับ ผมสัญญาณมันตัดครับ เข้าโฆษณาครับเมื่อกี้ สปอนเซอร์เข้า
เข้าโฆษณา
เข้าโฆษณา อ๋ออย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ย
อย่างนี้ก็ได้ครับ
ที่กำลังจะกดเลย ก
เอาใหม่ เอาใหม่เร็ว ถึงไหนแล้ว
อ่ะ
ดก็ไม่ค่อยจะเป็นเดี๋ยวพี่มาพี่ไปเก็บโทรศัพท์ก่อน
ต่อ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อ่ะเร็ว ครอบครัวหัวมี่ นี่วันนี้นะหลอกมาเข้าครัวแล้วก็เตรียมของไว้
เอ็นด
ผมก็พี่อะไรทำไมไม่ยำไม่มาทำต้องทำไมต้องให้โอมยำด้วยบอก
ู
อ่ะ เรียบร้อยแล้วพี่ต่อครับ
เอาต่อต่อต่อ
อ่ะพี่อมต่อต่อต่อเร็ว
ต่อครับ
อ่ะ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ดูซิจะไปมาสเตอร์เชฟได้ไหม
แล้วพี่เสกกับ
เออเร็ว
อ่ะ
ไม่ได้ก่อนจะเจ็บต้อง
ก็ ขั้นตอนแล้วพี่จะใส่น้ำยำนะครับ
ใส่น้ำยำ
เป็นยำ
น้ำยำ
ว้าว
ใส่อะไรบ้าง
ถ้าหกไปทั้งถ้วยนี่ โกรธไหมนะ
โอ้แค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะ
พี่ไม่ได้เป็นคนทำ แต่ตอนนี้พี่เป็นคนทำอยู่
ใส่หมดเลยก็ได้นะครับใส่เพิ่มก็ได้นะชอบเผ็ดไหมใช่เหรอพี่เมย์ชอบเผ็ดไหมเหรอ
พี่ใส่หมดแล้วนะครับ
ได้หมดเลยครับ
ผักเข้าไปครับพี่เมย์ใส่ผักครับ ผักครับ ตัดมากล้องสองก่อน
อ่า
เชฟใส่หมดเลยเหรอ
หมดเลยครับ
หมดก็หมด
กินผักมีประโยชน์ครับ
มีประโยชน์อ่ะ ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วย
กฐิน
กระถิน
กินกระเทียมไหมครับแต่พี่ไปหากระเทียมมาให้
ไม่ โห
โอ้โห เห็นไหมง่ายๆ เป็นเมนูทำกินที่บ้านครับ
ง่าย
ไม่ต้องเอามะนาวใส่หน่อยไหม
มะนาวเหรอครับ
ใช่ค่ะ มะนาว
มะนาว พี่ล้างมือแล้วนะครับ
ๆครับ
เราต้องบีบด้วยข้อศอกทำอย่างนี้
อ่ะบีบด้วยข้อศอก
รอ
อ๋อ
นะครับ
คุก
คุก
ฟุกครับฟุก ฟุก
คุกหรือฟุก
ฟุก คุกคุกฟุก
คุก
ปุ๊บคือน้ำลายแล้ว แต่ต้องส่งไปแล้วมั้งนี่
ใช่พี่
โอ้ หอมหอมหอม
โอ้ยน้ำลาย
คือหอมแท้
เป็นไงครับ
เออผักมาทั้งสวน
นี่แซวพี่ตั้งแต่ตอนเรายังรับปริญญา ดอกไม้ทั้งสวนแล้วนะ
<laughs>
ฮะอันนี้ผักทั้งสวนนะครับ
ผักทั้งสวน
โอเค
เออพี่โอมเค้กเป็นไงบ้างครับวันนั้น
เค้กเป็นไงครับ
เดี๋ยวกลับกล้องให้ดีกว่าจะได้หันหน้าคุยกันนะ
อยากรู้อะครับ
<laughs> ทำไมล่ะ
อยากรู้อ่ะ
กินได้เปล่า
กิน อร่อยได้กินอยู่คนเดียว
ไม่จริงอ่ะ
กินอยู่คนเดียวเพราะว่า เค้กมันอันเล็กไงครับอันเล็ก
คนอื่นไป อ๋อ
พี่กินคนเดียวพี่ก็หมด คือกิน 3 วัน
นึกว่าคนอื่น 3 วัน
3 วันจริงๆมันอยู่ได้3 วันมาครับ
ไม่รู้เหมือนกันเลย
อ้าวทำไมพ่อครัวไม่รู้อ่ะ
มี ก็ ทำไปงั้นแรงไงก็ไม่รู้ว่าอยู่ได้กี่วันไงถ้ากินได้ก็ถือว่าโอเค
ถามกันนั่นแหละพี่ พอพี่แบ่งเป็นกินทีละส่วน
ทีละส่วน
วันหนึ่งกินส่วนหนึ่งวันหนึ่งก็เป็น3 วันพอดีครับ
อ๋อ
ขอบคุณพระธรรมพระสงฆ์เลยเหรอ
<laughs>
ตลกครับพี่เป็นคนตลก
อ่ะเครื่องดื่ม
เสร็จแล้วเหรอครับ
อะไรนะครับ
เครื่องดื่มหน่อย
เสร็จแล้วเหรอครับยำขนมจีนอ่ะ
ก็มาคุยกับเราก่อนไงยังไม่เสร็จหรอกครับพี่อะ
อ๋อ
ทำอยู่หลายชั่วโมง
ชนหน่อยชนแก้วก่อน
ชนแก้วก่อน
แก้ว
มีแก้วไหม
ชนแก้ว
ต้น
เฮ้
ชนจริงด้วยเนี่ย
หมดแก้วบอก
ช่วงนี้อยู่บ้านทำอะไรบ้างครับพี่โอม
ทำอะไรอะครับ ทำทุกอย่างครับ ทำครัวช่าง เปลี่ยนหลอดไฟ
อ๋อ ค้างอีกแล้ว ค้าง
โทรศัพท์เข้า
อ๋อ
อาเอลโทรมาไม่รู้จังหวะเลย
อ๋อ ทำไงทำอะไรบ้างนะครับ
พูดไม่จบเลยถึงไหนแล้วเนี่ย
ปลูกน้ำดำปะการังอะไรอีกตอนนะครับเมื่อกี้
ปลูกปะการังเลยพี่ยังไม่ได้พูดเลย
อ๋อ
ทำไปเรื่อยครับก็อยู่ที่บ้านนานๆมีเวลาก็แบบ บางทีก็ทำ ปีนฝ้าไปบ้างไปเก็บหนูไปอะไรอย่างเงี้ย
ปีนฟ้า
มันกงดักหนูนะครับจับหนูไปปล่อย
โอ้ อ๋อดักหนู
ใช่ดักหนูหนู บ้านหนูเยอะมีงูด้วย
มีอะไรนะฮะ
มีงูด้วย
นี่บ้านอยู่ไหนฮะเนี่ยบ้านอยู่กลางป่าเลยนี่พี่โอม <laughs> มีทุก
อยากกลัวงูไหมครับ
ไม่กลัวครับ
ทำไมไม่กลัวงูอ่ะ
กลัวแมลงสาบ
พี่มีแมงสาบ
<laughs> เฮ้ยไม่น่าบอกเลยเนี่ย
อ่ะยำให้เสร็จก่อนมันจะอืดแล้วเนี่ย
คุยไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยำ
ศูนย์
กับห้องทางไหนอ่ะพี่อ่ะยำคลุกก่อนต่อคลุกไปครับคุณผู้ชม อธิบายด้วยฮะไอ
เสร็จแล้วครับนี่ก็คลุกไปเรื่อยๆให้มันคลุกเคล้าเข้ากัน
ให้ฟุกอธิบายเพราะว่าฟุกเป็นพิธีกรร่วมในรายการเราเป็นเกสพิเศษเรามาอธิบายคนเดียวได้ไง
อะไรครับ
อธิบาย
เอออ่ะ
ตอนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
เออเออฮะ
เป็นไงฮะ
ที่ต่างว่าแบบฟุกรู้วิธีการขั้นตอนการทำนี่เอาดิสมมุติ
ใส่กากหน่อย
ตอนนี้ก็ใส่ผักเพิ่มนะครับผมเพราะว่ากระถินน่าจะน้อยไปนะพี่โอม
แล้วครับ
อ่า
กระถินนะฮะ เอาแบบไหนฮะเอาแบบเยอะหรือแบบน้อย
เอาแบบพอดีพอดีอะครับแบบพอกินได้
อ๋อว่ากินได้
พี่โน้ตบอกเอาเยอะ
เอาเยอะๆครับเทหมดเลย พี่ก็ชอบกระถินพี่เรากระถินเราหมดยัง
เดี๋ยวเอามาให้มีอีก อันนี้ทำไว้ให้ยำชุดหนึ่งไง
ปอกกระถิน ปอกกระถินเป็นไหมครับ
ๆไม่เป็นครับ
ไปปอกกระถินให้หน่อยเร็ว หรือจะขูดมะพร้าวก็ได้
เอาถ้าพี่โอมบอกให้ <laughs> พี่โอมปอกเป็นเปล่า
พี่อะครับเป็นทำไมพี่ไม่เป็น แค่รูดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอ้อย่าไปจับปลา
รูดอะไรเสกทำเองทั้งหมดโอ้โหทำมาคุย
ไม่เคยทำ
อ๋อ
เดี๋ยวให้ปุ๊กไปขูดมะพร้าวดีกว่า
<laughs>
ไม่ต้องใช้กระต่ายขูดมะพร้าวแต่ใช้แบบใช้ฟัน
ใช้ฟันขูด โอ้โห
นะ เสร็จแล้ว
อ่ะ
ไหนลองชิมซิอร่อยหรือเปล่า
ชิมมาซ่อมมาชิมพี่
โอ้ย หอมหอมหอม
หิวนะ
เอา
เอาใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
เฮ้ย
พังหมดแล้วมั้งน่ะ
แตกหนึ่งแล้ว
ไม่น่าให้มันเข้าครัวเลย โฉมหน้ายำของเขา เป็นไงดีป่ะ
ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะอร่อยใช่ไหม
มันเป็นยังไงฮะ
เชฟโอม
ดีป่ะรสดีโอเคอยู่ป่ะ
ต้องใส่ใจไปด้วยจะได้อร่อย
เรียบร้อยครับ อร่อยอร่อย
ว่านอน
อ่ะ
อร่อย
สอนง่าย
ใส่จานเอาจานเลยเนี่ยจานเลยไม่ต้องแบบจาน
Tupperware ไหมมี Tupperware ไหม
ใส่จานเลยเดี๋ยวค่อยยำใหม่ชุดนึง แม่กลับมายัง
ได้ครับ
ยำก่อนนะ
เหงื่อแตกแล้วเนี่ยพี่
เอ้ย อ๋อ
หยอกหยอกหยอก เต็มเลย
อืม
แน่ ไม่กี่วันนี้ก็เพิ่งทำกินไปเองครับยำขนมจีน แต่พี่นิวเป็นคนทำครับ
อันนี้พี่โอมทำไงเป็นจานที่พิเศษ
อันนี้พี่โอม พี่มาคลุก
อันนี้เชฟโอม
เชฟภูมิ
เชฟโอม
ฝึกไว้เผื่อเราไป battle กับช่อง นะไอ้ฟุก
ฟุกนภัส
ฟุกนะ
ฟุกนะ
Official
เผื่อไปแบบ battle อันนี้ซ้อมมือไว้ ซ้อมไว้ก่อน
รอครับเดี๋ยวรอเลย
เผื่อแบบ battle ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ทำเค้กแต่เค้กนี่
แล้วจะไปสู้เขาได้ไหมเนี่ย
ได้ดีโห
ก็
นะ
ระดับเชฟโอม
น้องทำ เรียนทำมา
เรียนทำมาแล้วก็โรยผงโกโก้หน้าเค้กเห็นภาพที่คุณโน้ตเอามาเทียบดูว่า <laughs> ฟุกคือมันยังไง
ก็ฟุกอยากให้พี่โอมได้กินแบบว่าแบบเข้มข้นไงพี่เนียว
อยากให้พี่กินเข้มข้นใช่ไหมครับ
อยากให้กินแบบเข้มข้น
ไหน
อ่ะ
หน้ามาครับ
อ่ะไปครับ โอ้โห
อร่อยไหมครับเมื่อกี้
เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จไม่ต้องแต่งจานก่อน เจ๊ต้องแต่งจานก่อนมีผักเอามาใส่จานอะไรอย่างนี้ให้มัน
เออเอาผัด ส่งมาทั้งจานด้วยนะ
ส่งมาข้างจานนะครับ เดี๋ยวพี่ซีนก่อน เคอรี่ไป
เคอรี่แล้วเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยฮะ
เคยฟังไหม อะไรนะ เป็นตาฮัก
เป็น
ร้องให้ฟังหน่อยครับ
เพลงอะไรครับ
เคอรี่ไง
ไม่เคยฟังเพลงอะไรมาร้องไงอ่ะ
เอ้า เป็นตาฮักปานี่
เป็นตาหักปานนี่ <laughs> เดี๋ยวต้องไปหาฟังเดี๋ยวไปหาฟัง
เคอรี่ เอาแล้วเราเอาแล้ว
อ่ะ นะพี่แต่งจานนะลองตกแต่งจานสไตล์พี่นี่ดูดิ อ่ะ มาเลยครับพี่
ไม่ยากครับ
นะครับเชฟโอม กำลังตกแต่งอยู่นะครับ ตัดภาพไปกล้องหนึ่งก่อน
ใส่หมดเลยเหรอ
เอา
เห็นได้ไงอ่ะ
ไม่ต้องเอาหลังบังเลยเปิดเผยมา
อันนี้ตกแต่งหรือปลูกเนี่ยฮะ
มีการเอาแบบว่ายืนหลังบังใส่กล้องด้วยนะ
แหม ว่าแต่เขาตอนเราลงไอ้ช็อกโกแลต
เอาหลังบังดิตะแคงข้างมาเปิดเผยความจริงมา
เป็นอันนี้ไงเขาบอก เป็นตาฮักปานี่ให้เคอรี่ไปส่งได้บอ
แมน แมนแล้ว
แม่นแล้ว
ถ้าพูดภาษาอีสานนี่ต้องมาถาม ใครเนาะ
ถามน้องเปรมเหรอ
เป็นคนอีสานเหรอ
เปรมเป็นอีส
อ่ะ ไปเดี๋ยวก็ไปเสิร์ฟให้ เห็น
เดี๋ยวแล้ว เน้นผัก
เน้นผักเป็นเมนูเพื่อสุขภาพใช่ไหมครับ
อันนี้คือต้องเอาปักข้างหน้านี้เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใส่ไข่เหรอไข่อ่ะ
เออพี่โอมไข่อ่ะไข่นกกระทาหนูอ่ะ
ไข่นกกระทาหนูครับ นี่ไงครับ อันนี้พี่ขอ พี่
ขออะไร หนูขอ
เอาหนูขอโอเค ครับได้ครับ
ช่วงนี้ไข่ขาดมาก
นี่ใส่ไปเลย
ฝีมือเชฟโอม
โอ
ถูกหลอกเข้าครั้ววันนี้
ครัวน้องครัวพี่โอม
จะเรียกอะไรเรียกว่าอะไรครับพี่จะเรียกน้องเหรอ
ครัวพี่โอม
ไม่ได้นะ
ไม่ได้เรียกน้องซะหน่อย
กลับต้องไหม ไปแม่มาแล้วเดี๋ยว ปิดรายการก่อนเตรียมไปนี่นะ
ปิดรายการ อย่าไปจับเดี๋ยวพลิกโดนหน้าโดนตาแล้วก็
ไม่โดนไม่โดนนะทำยังไงโอ๊ย
ไม่โดน
โอ๊ย
โอ๊ย เนี่ยเล่นใหญ่อีกแล้วเนี่ย
อันนี้อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ห้องนั่งเล่นนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยพี่น้องออกห้องสิ พี่น้องออกดิ
อันนี้มีคนตั้งชื่อให้ด้วยนะ
เอาพี่โน้ตอะครับเนี่ย
ชื่อน้องโฟม อะไรนะครับ
โฟม
น้องโฟม
อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
มีเด็กพี่โน้ตมาดิไม่ให้น้องออกห้องดิไม่ให้น้อง
อันนี้น้องโฟมอะครับน้องโฟม
น้องโฟม
โฟม
เหงื่อแตกหมดแล้ว
อ๋อร้อนร้อนครัวร้อน
เปิด
เปิดพัดลมก่อน
ไฟเตา มันไม่ใช่พัดลม
พี่ถือหน่อยเดี๋ยวล้างมือก่อน
ไป
โอเคครับ
ยัง
เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
ผมยังล้างไม่เสร็จ
เรียกคุณโน้ตมาก่อนดิ
ครับพี่นิว
พี่ฟุกเรียกพี่โน้ตมาดิ
พี่โน้ตพี่นิวเรียก
ไม่เคยไม่ หายไปไหนเนี่ย
เนี่ย
ว่าไงแม่
มานั่งพูดหน่อยดิ
ว่าไง
อ๋อพี่โน้ตสวัสดีครับ
สวัสดีคร
โอ้ยจะจับไลฟ์แล้วพี่โอม
บ
ก็พี่ยังไม่เห็นพี่โน้ตเลย
นี่ตัดทรงผมเดียวกับพี่โน้ตเปล่าเอาเปล่าตัดให้
อ๋อ
น่าสนใจครับ
น่าสนใจปะ
ไหน ต้องลอง example ดู เป็นนามมาเถอะ
คุณโน้ตเห็นไหมแค่ลูกกระตาเห็นเต็มๆหน่อยสิโห
โหหน้าใหญ่กว่ากล้องอีก
เป็นไรหรอก
โอ้
ดูดิหน้าใหญ่เห็นไหม
ฟุกละอ่ะฟุกละพี่ฟุกละ เอาพี่ฟุกกับพี่โน้ตได้เสียอยู่ในเฟรม
พี่โอมผมยาวเหมือนกันนะเนี่ย
พี่โอมเรามาทำคอนเทนต์ตัดผมให้กันดีกว่า
เดียวกันน่ะ
จริงครับเดี๋ยวพี่ตัดให้แล้วกันนะฟุกในผมยาวแล้วนะ
ก็ร้านตัดผมนะพี่ก็เหมือนพี่โอมบอกว่าเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าก็ผมยาวประมาณนี้แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวพี่จะไว้ประมาณนี้เดี๋ยวประมาณเอาประมาณนี้ดีกว่า ประมาณบ่าก่อนแล้วก็ค่อยตัด
เป็นตะปานบ่า เป็นหนุ่ม
ได้
เป็นหนุ่มเซอร์ใช่ไหม
ถ้าพี่อยากแบบว่า ไว้แนวผมยาวอะไรอย่างเงี้ย
ขยับเข้ามาตรงกลางๆกล้องเลยพี่ อ่ะโอเค
พี่โอม
ครับ
พี่โอม
เรียกผมทำไมครับ
คิดถึงไหม
คิดถึงครับคิดถึง เดี๋ยวเรา
คิดถึงแฟนคลับ
โหเอาเรามาอ่านคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่า
ใช่ใช่พี่โอมอ่านคอมเมนต์หน่อยเร็วมีแต่คนคิดถึงพี่โอม
พี่ไปแตะมันได้เหรอ
แตะมันจะได้เพิ่มขึ้นเยอะๆไงครับใช่ไหมฟุก
แตะเลย
เอ้า
ไม่มันออกของมันเอง แตะมันคือกลับกล้องพี่ มันก็เลื่อนของมันเองอัตโนมัติมันไปแตะทำไมเรา
โทษครับ
อย่าตีกันอย่าตีกันฮะอย่าตีกัน
มีคนบอกว่าอยากให้ตัดผมแล้วครับผม ตัดผมให้กันใช่ไหมครับ
ครับพี่โอมาตัดให้ก็ตัด
เฮ้ย พี่ไม่รับประกันนะ เดี๋ยวพี่ตัด skinhead ให้แล้วกันพี่ถนัด ได้ไหมครับ
สลับกันตัดไง
โอ้ยพี่ยังถ่ายละครไม่จบเลย เดี๋ยวพี่ถ่ายละครจบก่อนเดี๋ยวพี่ให้ตัด แต่เดี๋ยวพี่ตัดในพวกกันเลย นี่ไหมฮะ
เออ ดีฮะดี
ได้เป็นแบบว่า เป็นเขาเรียกว่าน้องพาม แนวหัวโล้น
เอ้ย เป็นหัวเกรียนเลยใช่ไหม
แล้วพี่จะอยากนี่
เข้าไปในบ้านเถอะเหงื่อแตกละ <laughs> หน้าเปียกเลยนะล้างหน้ามาเหรอ
ในครัวไม่มีแอร์ครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยอมคนขี้ร้อน
อ่ะ บ๊ายบายแขกรับเชิญก่อนล่ำลาก่อน
เดี๋ยวคอยดูนะ
ปิดรายการปิด
ถ้าพี่ส่ง ขนมจีนไปนะ
จะรอดู
จะรอดู ท้าพี่ไม่ชอบคนท้านะ
หนูชอบท้า
อุ้ย
ถ้าท้าแล้วพี่จะไม่ทำไง
อ๋อ
ยาวยาวยาวลาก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  โอเคครับก็เดี๋ยว รอดู เดี๋ยวพี่ไปกินข้าวแล้ว
ได้ลาแฟนคลับก่อน
โอเค
ขอบคุณทุกคนเลย
อ้าวน้องพาย น้องพายอานี่นะ
น้องพาย
สวัสดีจ้ะ
ไหนมาเหรอ
พายอาน้องพายอาก็มา
ไหนมา
ทุกคน ได้เห็นวันนี้ พี่ยังไม่เห็นฟุกทำเลยนะวันนี้ อยู่ดีก็
หนูทำเค้กไปแล้ว
มาทำอาหารให้ดูเฉยเลยพี่เห็นแล้ว
ทำเค้กไปแล้ว
อ๋อโอเคไปแล้วอยากกินอาหารคาวต้องกินอาหารคาว
อยากกินอาหารคาวต้องให้พี่โอมทำไงหนูทำเป็นของหวาน
อ๋อแล้วฟุกเป็นของหวาน
ใช่
หวานมากไหมครับ
หวานมากครับ หวานเบาหวานขึ้นตาครับผม หวานตัดขาครับ
โอ้ หวานตัดขา เรานี่ตลกมันเนี่ย
เหมือนพี่โอมมาแหละ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปละเดี๋ยวไปส่งเคอรี่ก่อน
โอเคครับ จะรอดูนะครับ
จะรอ
โอเครับลาแฟนคลับด้วยดีโห ขอบคุณทุกคนก่อนกี่ไลฟ์
โอ้ย คน10.8นี่คือดูพวกเราใช่ไหมครับ ขอบคุณนะครับวันนี้อาจจะเก๊ๆกัง แต่ว่า ก็ มันฉุกละหุกครับผม
พี่ฟุกพี่ฟุกปิดรายการพี่ฟุกเรื่อง
ยังไงมาดูกันใหม่นะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณพี่โอมพี่นิวด้วยนะ รอกินขนมจีนนะ
ขอบคุณครับ ครับ
ไม่ได้กดดันใช่ไหม
ถ้าพูดอย่างนี้ไม่กดดันแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ได้กดดัน ไม่ได้กดดัน
เดี๋ยวไป ทำอีกจานหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวก่อน
เอาจานนั้นนะ
จานนี้ครับจานนี้เดี๋ยวจะชื่อเด็ด
<laughs> ครับผม
ทำสุดฝีมือ
ไว้เจอกันนะพี่โอมรักษาสุขภาพด้วยครับช่วงนี้
เจอกัน เหมือนกันนะครับแล้วก็ทุกคนด้วยนะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับน้องหนูว่าเราก็ดูแลสุขภาพด้วยครับผม
ครับ
เดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบายเจอกันนะ จุ๊จุ๊
จุ๊บส่งด้วยจุ๊บส่งด้วย
เรานี่ชงดีดี นะ
เอาก็จุ๊บส่งไงก็แบบเด็กๆจุ๊บไง
จุ๊บส่งก่อนจุ๊บส่ง
จุ๊บอย่างงี้ไง
อ๋อ
จุ๊บแค่จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เออ ไปละ ขอบคุณมากครับบ๊ายบายไปเจอกัน
บ๊ายบาย เจอกันครับบ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวทำขนมจีนก่อน
ครับผม
โอเคเจอกันพี่ฟุ๊ก
พี่นิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โน้ตสวัสดีครับ
มาลุกโอไปไหนแล้ว
พี่โน้ตพี่โอมสวัสดีฮะ
เขาเรียกฉายาคุณว่า Power Puff Girl นะรู้ยัง ไปละแค่นี้แหละบ๊ายบาย
แม่
บ๊ายบาย เย้ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมเดี๋ยวจะเซฟไลฟ์ไว้ให้ เห็นแล้วฮะเห็นน้องไพอากับน้องมิกด้วยนะครับผมคิดถึงทุกคนนะแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ อ๋อนี่เราไลฟ์มา1 ชั่วโมงแล้ววันนี้ เวลาผ่านไปไวใช่ <coughs> ก็ เดี๋ยวไว้ จะมาไลฟ์นะครับผมก็อย่าลืมนะครับกินข้าวกันด้วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ แล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกัน ไลฟ์ข้างหน้านะครับ ส่งจุ๊บให้เราบ้าง <laughs> จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย See you guys. Bye bye. Take care. Stay safe.